Typa girl, I'm the type of girl. Check my desk, got everybody's eye, and I run them laps round everybody's mind.
อุ๊ย Typa Girl ค่ะ ถูกจับไปรีมิกซ์ใหม่อย่างมันกันเลยทีเดียวนะคะ โดย TikToker ค่ะ ที่ใช้ชื่อว่าคิมปีเตอร์นะคะ เห็นเธอเนี่ยน่าจะเป็นชาวลิทัวเนียค่ะ มีการติดแฮชแท็กค่ะว่า Lisa Rap นะคะ แล้วก็ Lisa Queen อีกด้วยค่ะ อืม ถูกจับไปรีมิกซ์ใหม่แบบนี้ก็สนุกดีเหมือนกันนะคะ อัปเดตข่าวสารของสาวๆ blackpink กันค่ะ ล่าสุดเนี่ยเพลง Shut Down นะคะ ก็คว้ารางวัลค่ะจาก Music Call เนี่ยมาได้อีกหนึ่งถ้วยรางวัลแล้วด้วย ก็ตอนนี้ค่ะ Shut Down ก็สะสมไปได้ถึง แปด ถ้วยรางวัลกันแล้วกันเลยทีเดียว ส่วนนะคะที่เป็นแบบสะสมมาจากทุกๆเพลงค่ะ ตอนนี้ก็รวบรวมมาได้ถึง ห้าสิบแปด ถ้วยรางวัลกันแล้วด้วยนะคะคุณผู้ชม เรียกว่าเยอะมากๆค่ะ แล้วก็วันนี้ค่ะยอดวิว On the Ground นะคะบน YouTube ค่ะ ก็ทะลุ สามร้อย ล้านวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย Hello Say ค่ะ เธอมาขอบคุณ Blink นะคะ พร้อมกับฉลองโปสเตอร์ใหม่ๆเนาะ สามร้อย ล้านวิวค่ะ โปสเตอร์นี้ก็สวยมากจริงๆ ส่วนเกม พับ จี ค่ะ ก็ไม่น้อยหน้านะ มีการมาฉลองให้กับ Ready for Love นะคะ ที่ทะลุ หนึ่งร้อย ล้านวิวด้วยเหมือนกันค่ะ คืออันนี้คือแบบประมาณว่าไม่รอ วาย จี นะ พับ จี ค่ะ แกจัดโปสเตอร์นะฉลองเองแบบสวยๆแบบนี้ด้วยค่ะคุณผู้ชม และก็ปิดท้ายค่ะด้วยข่าวดีของพี่จีซูนะคะ นอกจากว่าเดือนที่ผ่านมาก็คือเดือนกันยายนนะ เธอค่ะถือได้ว่ามีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเนี่ยแรงมากแล้วก็เยอะที่สุดเลยนะ คู่กันกับ เอ่อ วี บี ที เอส ค่ะ ที่มีผู้ติดตามทะลุหลักล้านขึ้นไปค่ะ ก็อยู่ในอันดับที่หนึ่งกันเลยทีเดียวนะสำหรับเดือนก่อนนะคะ ก็ตอนนี้ค่ะอัปเดตล่าสุดยอดผู้ติดตามใน ไอ จี ของเธอนะคะ ก็แตะทะลุ หกสิบห้า ล้าน follower ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนของ เอ่อ เจนนี่ โรเซ่ แล้วก็น้อง Lisa จริงๆก็ไล่ๆกันมานะคะ ของเจนนี่กับโรเซ่เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณล้านนิดๆนะ ส่วนของน้อง Lisa เดือนก่อนเนี่ยจะแผ่วมานิดนึงค่ะ อยู่ประมาณ เก้าแสนแปดหมื่น กว่านะ คือ ไอ จี ของเธอเนี่ยส่วนใหญ่จะติดเงาซะเยอะเลยนะคะ แต่ยังไงก็ตามค่ะ ไม่ต้องน้อยใจไปนะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะผู้ติดตามใน ไอ จี ของน้อง Lisa เนาะ ก็ถือได้ว่าเยอะที่สุดนะคะ ในบรรดาศิลปิน K-pop อยู่ดีนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะเป็นยอดผู้ติดตามอัปเดตล่าสุดนะ ไอ จี ของน้อง Lisa ค่ะ มีผู้ติดตามอยู่ที่ แปดสิบสอง ล้านแปดแสนกว่านะ ก็ตอนนี้ขาดอีกประมาณแค่ สองแสน นิดๆเนาะ ก็จะทะลุนะคะ แปดสิบสาม ล้านแล้วนะ อีกสักพักค่ะ ก็คงจะได้ฉลองนะตามพี่จีซูไปนะคะ ส่วนของเจนนี่แล้วก็โรเซ่ก็ตามนี้เลยนะคะ เจนนี่อยู่ที่ เจ็ดสิบ ล้านเจ็ดแสนกว่า แล้วก็โรเซ่อยู่ที่ หกสิบสาม ล้านเจ็ดแสนกว่านั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าก็ปังกันทั้งวงนะ ผู้ติดตามเนี่ยเยอะขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ แอดก็เอาอัปเดตนะ ข่าวสารแล้วก็ความเคลื่อนไหวใหม่ๆนะ มาฝากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า